ชีวิตหลังแต่งงานค่ะเป็นไงบ้าง
ชีวิตหลังแต่งงานก็แปลกนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนบ้านนอนต้องไปอยู่บ้านพี่บอลก็เลยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติเวลานอนคนที่ลืมตาตื่นมาจะเป็นคุณแม่ไงแต่ทุกวันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นพี่บอลอยู่ข้างๆแทนอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจไหมคะพี่รถเมล์ moment แรกวันแรก
วันแรกนอนไม่หลับอะ <laughs> นอนไม่หลับเพราะว่ามันไม่มันไม่ชินที่นอนด้วย แล้วก็ด้วยแสงด้วยไฟด้วยหมอนด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างไม่เหมือนบ้านที่เรานอนอยู่ทุกวันใช่ไหมเหมือนเวลาเราไปทำงานอะเวลาเรากลับบ้านทีเราก็จะรู้สึกอยากสลบ แต่อันนี้คือเหมือนเปลี่ยนที่นอนเหมือนเวลาเราไปทำงานต่างจังหวัดเราต้องนอนโรงแรมอุ้ยวันนี้ไม่ชินตีห้าตื่นตีสี่ตื่นอย่างเงี้ยอืม
อย่างนี้มันต้องแบบปรับอะไรเยอะไหม
ก็ต้องปรับอืมปรับแค่แบบช่วงแรก ๆ ช่วงนี้แหละรถเมย์ว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของการนอนการที่นอนอะไรพวกอย่างเงี้ยถ้าการใช้ชีวิตทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมค่ะหมายถึงว่าก่อนทำงานตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านตอนเย็นกินข้าวนอนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิม
ๆคุณสามีดูแลดีขึ้นไหมคะ
<laughs> เขาก็ดูแลของเขาอยู่แล้วโดยปกติ แต่ดูแลในที่นี้หมายถึงว่าก็เรื่องไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องแบบทำกับข้าวให้อะไรอย่างเงี้ยไม่มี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 ทำกับข้าวไม่เป็นเขาไม่ได้ทำไม่มีเวลาทำให้กินหรอกค่ะ
อยากให้ย้อนเล่าไปถึง moment วันนั้นนิดนึงค่ะพี่มีความพิเศษความหวานยังไงบ้างนะคะที่วันพิธี
ก็จริงๆในวันงานเราก็อยากจัดพิธีให้มันเรียบง่าย ไม่ได้แบบมีอะไรแบบพิเศษหรืออะไรมาก เวลาเราเรา mark คิวอะไรไว้ก็แค่แบบมีพี่นิดอรพันธ์คุณหยีไปวันนั้นก็ไม่รู้ว่าคุณหยีจะขึ้นไปพูดเหมือนกันทีแรกเลยอะค่ะ แล้วก็พี่บอลจะพูดอะไรเราก็เข้าใจกันแค่ว่าเราจะขอบคุณแขกที่มาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏขึ้นไปบนเวทีพี่บอลก็ดันแบบพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบตกใจนิดนึงเหมือนกันเพราะเขาไม่ได้เคยบอกไว้ก่อนว่าเขาจะพูดอะไร
ด้วยนะคะ
เวทีเราก็พูดหวานเหมือนกันนะว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่
แปลกมาก <laughs> คือซึ่งโดยปกติพี่บอลจะเป็นคนที่แบบเวลาเขาทำอะไรเขาจะไม่ค่อยพูด หมายถึงว่าเขาจะแสดงออกแล้วก็ทำมากกว่าที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงวันนั้นปุ๊บเขาก็คงรู้ว่ารถเมย์แบบเคยเคยแหย่มาตลอดตั้งแต่ขอแต่งงานแล้วว่าแบบพี่ไม่เห็นเคยคุกเข่าเหมือนคนอื่นเลย พี่ไม่เห็นเคยนู่นไม่เห็นเคยนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงรู้สึกว่าพอถึงโมเมนต์วันนั้นเขาก็คงอยากทำให้เหมือนที่แบบคนอื่นๆทำแล้วเขามีโอกาสได้ทำให้รถเมย์ก็คือทำให้วันงาน
อย่างโมเมนต์คำสัญญา
มั่นสัญญาใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องก่อนเลยเหมือนกันค่ะ คือจริง ๆ มันก็เป็นสิ่งที่เขาทำมาอยู่ตลอดอยู่แล้ว แต่แค่เขาจริงๆอ่ะเขาตั้งใจอยากจะบอกคนในครอบครัวมากกว่า คือหมายถึงว่างานวันนั้นน่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวของรถเมล์ครอบครัวของพี่บอล แล้วก็มีผู้ใหญ่ในวงการบางท่านที่เราแบบว่าเคารพและก็รัก นิดหน่อยเองก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะมีภาพแล้วก็ออกไปข้างนอกแบบเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาเองเขาก็ตกใจเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากบอกแบบให้แบบครอบครัวเรามั่นใจมันอยากบอกคุณแม่ อยากบอกครอบครัวรถเมย์ว่ามั่นใจนะว่า วันนี้เขาบอกจริง ๆ เพราะว่ารถเมย์ย้ายไปอยู่กับเขาอ่ะ ดังนั้นพ่อกับแม่เราก็คงแบบเป็นห่วง หรือเปล่าเขาก็อยากจะให้พ่อแม่สบายใจด้วย แล้วก็อยากทำให้แบบนั้น
พยาน
พยานเต็มเลยค่ะตอนนี้
เออ รู้ทั้งประเทศแล้วตอนนี้
เป็นพยานกันทั้งประเทศเลยงงมากแบบเอ้าอยู่ดีๆภาพออกไปขนาดนั้นอืม
ความตื้นตันตอนนั้นที่เราแบบหลั่งน้ำตาออกมาเลยกับคำมั่นสัญญาที่ได้ยิน
เอ่อคือเราก็ไม่คิดไงว่าแบบวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ยินจากปากของพี่บอลเพราะส่วนใหญ่พี่บอลก็จะเขียนให้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆเราพูดตลอดเวลาอยู่ในข่าวอะเวลาคนอื่นถามเราเราบอกพี่บอลเป็นคนไม่หวานแบบโมเมนต์คุกเข่าไม่มีไม่มีดอกไม้ไม่มีไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันหนึ่งที่เขาแบบทำให้เราก็ตื้นตันใจ
แต่ที่ผ่านมาด้วยความที่เขาไม่หวานด้วยรถเมย์ตรงนี้ด้วยไหมแต่ว่าเขาเป็นคนจริงแบบว่ามีความน่า
จริงใจ
จริงใจ
รักเออก็เลย
เขาเป็นคนจริงใจค่ะเขาเป็นคนจริงใจแล้วก็แบบอย่างที่เราบอกไปอะง่ายๆไม่ซับซ้อนไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราก็เป็นตัวของเราเองได้แบบที่เวลาจะใช้ชีวิตอะไรก็รู้สึกไม่เคอะเขินไม่ขัดกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข
อืม อืมเรื่องมีนงมีน้อง
แล้วแพลน หลังจากนี้จะยังไงต่อคะพี่
เออ แฟนต่อไป
<chuckles> หลังจากนี้เหรอคะ
จะมีลูกมีอะไรเลยไหมคะพี่?
มีน้องอะไรอย่างงี้ไหมพี่
ฉลองก่อน ฉลองเมื่อไหร่ยังไง
อ๋อเดี๋ยวมีเรามีงานฉลองอีกทีวันที่สิบเก้าธันวาแต่ไม่ได้จัดที่กรุงเทพต้องขอโทษพี่นักข่าวทุกคนที่ไม่ได้เชิญมาด้วยนะคะด้วยความที่แบบงานที่กรุงเทพมันแบบมันเล็กมากมันแคบอะแล้วในห้องที่จัดเลี้ยงมันไม่สามารถที่จะแบบเชิญพี่ๆได้รวมไปถึงเราไปจัดงานอีกงานหนึ่งที่เขาใหญ่มันก็ไกลอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าฝากขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
อืม อืม
คือเราจัดอีกทีวันที่สิบเก้าธันวาที่เขาใหญ่ที่เขาใหญ่ก็จะจัดที่ร้าน Mid Winter ค่ะเป็นเป็นร้านที่แบบของญาติๆของฝั่งพี่บอล
อืม
เราก็ช่วงปลายปีเนี่ยคือปกติอย่างปีที่แล้วเราก็ไปงานญาติพี่บอลที่นั่นแล้วเราก็รู้สึกว่าช่วงปลายปีอากาศที่เขาใหญ่ดีเราก็เลยอยากจะแบบว่าไปจัดงานที่เป็นมันเป็นงาน outdoor ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่เพื่อนๆแล้วเพราะว่างานกรุงเทพเพื่อนๆไม่ได้มาเลยค่ะเพราะว่ามีแต่ญาติผู้ใหญ่แค่ของสองฝั่งนี่ก็ประมาณสองร้อยคนแล้วค่ะ
อืม
คือแน่นไปหมดเลยญาติเยอะอืม
ตั้งใจอยากให้บรรยากาศในวันนั้นเป็นยังไงคะ
วันนั้นก็จะเป็นปาร์ตี้แล้วอ่ะไม่มีพิธีการเลยเลยค่ะแล้วก็แบบอยากจะให้ทุกคนมาสนุกกันเหมือนเป็นแบบ feel feel เหมือนเป็นมินิคอนเสิร์ตเบาๆแล้วก็มีดีเจมาเล่นมีแต่เพื่อนมหาลัยเหมือนเป็น reunion นิดนึงค่ะเพราะว่าเพื่อนประถมก็ไม่ได้เจอนานเพื่อนมัธยมก็ไม่ได้เจอเพื่อนมหาลัยก็คือตั้งแต่เรียนจบมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
อืม
ก็แบบไม่ได้เจอกันแล้วก็อันนี้ก็เป็นการรวมตัวของพี่ๆที่แบบเบื้องหลังต่างๆที่เราเคยมีโอกาสได้ทำงานกันบางคนอาจจะแบบไม่ได้อยู่ในรายการเดียวกับเราแล้วไปทำงานที่อื่นแล้วก็ถือว่าเป็นการรวมตัวมาเจอกันเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
แผนจะมีน้องเลยไหมคะ
เรื่องแฟนมีน้องพี่รถเมย์
อืมแพลนจะมีน้องก็คงปล่อยให้เป็นธรรมชาตินิดนึงค่ะเพราะว่าช่วงนี้ทำงานอยู่อะ
อืม
ทำรายการด้วยแล้วก็รถเมล์ทำผลิตภัณฑ์กระดาษทิชชู่เปียกเพิ่งเข้าเซเว่นเมื่อวานนี้เอง
อืม
กระดาษทิชชู่เปียกฮูก้าค่ะก็เลยเหมือนแบบอาจจะต้องโฟกัสตรงนี้แป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องมีน้องก็คงปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปไม่ค่อยอยากกดดันเนาะแบบกดดันแล้วรู้สึกเหมือนแบบเดี๋ยวไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผู้ใหญ่ก็ถามไหมคะ
ทางบ้านหรือครอบครัวมีเร่งอะไรถามไหมครับ
คุณแม่เราไม่พูดอะไรนะหม่าม้าหม่าม้าเขาจะแบบเฉยๆอะไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยบังคับหรือว่ารู้สึกว่าแบบอยากจะอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมีเลสไนเบาๆนิดหน่อยอาจจะแบบ
อุ้มเมีย
เออ แบบเนี่ยไปเล่นกับหลาน
เออ
อ่า
ลูกแบบญาติอย่างงี้ แล้วก็แบบเด็กน่ารักดี อะไรประมาณอย่างเงี้ย
กดกดดันทางอ้อมเลย
เขาจะกดดันทางอ้อม เขาจะไม่พูดตรง ๆ ว่า เมย์มีน้องให้ม้าหน่อย เงี้ยไม่พูด
อ่า
เออ แต่คุณแม่พี่บอลก็อาจจะ อาจจะอยากให้มี
อืม
มีได้ไปเช็คสุขภาพอะไรบ้างไหม
ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยค่ะ
อืม
ก็เลยกลัวนิดหนึ่ง เพราะว่า แบบ ไม่กล้ามี เพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปเช็กสุขภาพเพื่อความมั่นคงและความชัวร์ก่อน เพราะว่า
อ่า
สามสิบสี่ แล้ว ค่ะ
อ่า
มันก็อีกแป๊บหนึ่งมันก็จะ สามสิบห้า แล้วใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเวลาจะมีน้องตอนอายุเยอะขึ้นก็ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งต้องเช็กดีๆ
ถ้ามีคนแรกจากผู้หญิงผู้ชายที่เรามีเราที่เราแบบตั้งใจอยากมี หรือเนาะ
ไม่รู้เลยอะ เอาจริง ๆ ก็คงปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ อย่างตัวพี่บอลเองก็ ก็เป็นคนชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ เวลาเรากฎเกณฑ์อะไรเยอะมาก ๆ เขาก็อาจจะไม่ชอบ แล้วก็ แต่ตอน แต่ตอนที่แบบว่าพอแต่งงานออกมาเริ่มรู้สึก เพราะว่าปะป๊าแบบ ปะป๊าร้องไห้อะ
ปา
เลยรู้สึกไงว่า เฮ้ย พอเวลามีลูกผู้หญิงวันหนึ่งที่แบบ ลูกแต่งงานออกไปแล้วพ่อกับแม่รู้สึกแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเรามีลูกผู้หญิงวันหนึ่งแบบแต่งงาน ลูกแต่งงานออกไปเราจะแบบ เราจะแบบเศร้าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบตอบไม่ได้อะ
เออแต่ก็อะไรก็ได้ใช่ไหมพี่รถเมย์ผู้หญิงผู้ชาย
อะไรก็ได้เออ อะไรก็ได้ อะไรก็รักเหมือนกันอา
อ่าแต่แต่คิดจะพึ่งแบบว่าวิทยาศาสตร์เลยทีเดียวชัวร์ๆไหมพี่รถเมย์
เอาจริง ๆ นะ
ค่ะ
บอกไม่ได้เลย เพราะว่าถ้ามันมีธรรมชาติไม่ได้ก็คงต้องแบบพึ่งวิทยาศาสตร์ เพราะว่าเรามีโอกาสได้ปรึกษา เพื่อน หลายคนที่แต่งงานไป
อ่า
ก็คือบางคนอยากมีน้อง พอคาดหวังมาก ๆ บางทีไม่มีอะ เราก็อาจจะต้องใช้วิทยาศาสตร์เหมือนกันบางที
อืม
แต่ว่าของเราเดี๋ยว ธรรมชาติไปก่อนแล้วกัน ค่ะ ลองดูก่อน
อ่า